คุณผู้ชมคะการสู้รบยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่กัมพูชามีการเปิดแนวรบตลอด 6 จังหวัดชายแดนทหารไทยเราก็มีการเพิ่มอัตราส่วนในการยิงตอบโต้ไปด้วยทำให้ทหารกัมพูชาบางนายเสียขวัญร้องไห้ตัวสั่นอยู่ในบังเกอร์ค่ะ เป็นภาพนี้ที่วันนี้ต้องบอกว่าทหารไทยเราใช้อาวุธหนักตอบโต้กัมพูชาหนักขึ้นมุ่งเน้นฐานทหารกาสิโนที่ถูกใช้เป็นคลังเก็บอาวุธตอนนี้ทหารกัมพูชาต้องใช้คำว่าเสียขวัญอย่างมากนะคะอัดคลิปตัวเองเลยหลังจากวิ่งไปหลบระเบิดไปอยู่ในบังเกอร์ตัดพ้อถึงผู้นำกัมพูชาทำไมไม่มีการส่งกำลังบำรุงเลย
อืม
ทำไมถึงไม่ส่งเสบียงมาให้บ้างระบุบอกว่าสถานการณ์ตรงแนวหน้าสุดจะต้านจริงๆ แล้วในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากเห็นหน้าทหารนี้แล้วนะยังได้ยินเสียงระเบิดเป็นระยะระยะด้วยนะคะ อย่างอีกหนึ่งคลิปนะเป็นคลิปที่ทหารไทยนำกำลังภาคพื้นดินบุกเข้าไปถล่มทหารกัมพูชาที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วหลังจากที่มีการเปิดฉากยิงตอบโต้กันอย่างหนักจนทหารไทยบุกเข้าไปแล้วก็ผลักดันทหารกัมพูชาต้องวิ่งหลบกันแตกกระเจิงเลยแล้วก็เข้ายึดพื้นที่ นอกจากทหารกัมพูชาที่เสียขวัญอย่างหนักแล้วเรื่องเสบียงอาหารเรื่องน้ำดื่มแนวหน้าเขาบอกเขาขาดแคลนอย่างหนักค่ะ ทหารในเนี้ยเขาเอาไข่เป็ดมาเป็นไข่เป็ดดิบนะ ตอกใส่ปากเลย
อืม
คือตอนนี้เนี่ยต้องกินไข่ดิบๆประทังชีวิตแล้วตัดพ้อถึงผู้นำเช่นกันว่าสถานการณ์ตอนนี้มันหนักหน่วงครั้งนี้มันโหดร้ายกว่าที่คิดจริงๆ และถึงแม้ว่าจะมีการปะทะกันอย่างดุเดือดทหารกัมพูชาที่อยู่แนวสู้รบก็ยังมีกระจิตกระใจบางคนก็ถ่ายคลิปอัดเอาไว้
อืม
วิ่งหลบกระสุนปืนใหญ่ไปอยู่แนวดินคูเล็ตแต่ถ่ายไปเขาบอกว่าจะส่งคลิปนี้ให้ลูกให้หลานได้ดู
อ๋อ
ไม่รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้
ครับ
เขาจะมีโอกาสได้กลับออกไปเขาจะมีชีวิตรอดไหมเขาจะได้ไปเจอหน้าลูกเมียครอบครัวหรือเปล่า
อืม
บอกเหมือนกันนะบอกเป็นการปะทะที่รุนแรงหนักหน่วงแล้วก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมคะชาวกัมพูชาส่วนใหญ่นะก็ยังคงหลงเชื่อคำลวง
ไอ้พวกเซียมสยามพวกเองมันมาโจมตีเขมรก่อนแล้วก็
คำโฆษณา fake news ต่างๆนะไม่เว้นแม้แต่พระที่ออกมาอัดคลิป
มาทำลาย อธิปไตยของเขมรก่อน
บอกว่าการปะทะรอบนี้มาจากทหารไทยที่เป็นฝ่ายโจมตีก่อนซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงนะ
แล้วก็พวกเอง ไปทำข่าวหลอกชาวโลกว่าเขมรไปโจมตีพวกเอง
นี่คือท่านไม่ได้รู้ความจริงเลยนะ
อืม
ตอนนี้ชาวโลกเขารู้จักสันดานพวกเองหมดแล้วเขาไม่เชื่อพวกเองหรอก
ว่าข้อมูลที่ท่านทราบไปมันถูกบิดเบือน มันเป็น fake news นอกจากนี้ทีมข่าวช่อง 7HD เราเกาะติดสถานการณ์การสู้รบที่สุรินทร์มีการไปสำรวจที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะหลังจากได้รับรายงานว่ามีกระสุนตกอยู่ในพื้นที่แล้วไปเนี่ยก็พบร่องรอยกระสุนปืนคาดว่าเป็นกระสุนปืนคอถูกยิงมาจากทหารกัมพูชาตกอยู่ข้างรั้วโรงเรียนห่างประมาณ3
เพราะ เขารู้สันดาน
เมตรนะแล้วจุดที่ตกเนี่ยใกล้กับคอกวัวชาวบ้านด้วยก็เคราะห์ดีนะว่าสะเก็ดระเบิดนี่นะมันไม่โดนวัวที่อยู่ในคอกค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ